เฮ้ยมาแล้วเพื่อนๆเฮ้ยวันนี้กูไม่ว่างต้มว่ะ เลยซื้อมาเป็นขวดเพื่อนเป็นน้ำดิบ ร้านนี้น้ำแม่งโคตรใส เฮ้ย เดี๋ยวขวดเนี้ยกูเลี้ยงก่อนเพื่อนแล้วเดี๋ยวขวดหน้าถ้าไม่พอเดี๋ยวเราหุ้นกันเฮ้ยจะเป็นขวดหรือเป็นหม้อกูได้หมดเพื่อน เฮ้ยร้านเนี้ย น้ำร้านพี่เขาโคตรใสร้านนี้น้ำแม่งใสจริง จัดเลยนะเพื่อน และนี่ขาดไม่ได้เลย น้ำหวานพ่อค้าจรัญ13ทีเด็ดบางลำพู เออ น้ำหวานร้านเขาแม่งดีว่ะ เฮ้ยหมดแล้วว่ะ เดี๋ยวเราหุ้นกันอีกขวดดีกว่าเพื่อน แม่งยังไม่สุดว่ะขวดละ50พอ โอเคโอเคเพื่อน ไม่ต้องทอนไม่ต้องทอน เออว่าไงฮะ เฮ้ยอู๊ดขวดละ50เพื่อนหุ้นกันใหม่ มึงออกไปก่อนดิ โอเคโอเคงั้นกูไปซื้อก่อนนะเพื่อน เฮ้ยมาแล้วเว้ยเพื่อน เออมาใส่แก้วเลยใส่แก้วเลยเพื่อน เออร้านเดิมไอ้เหี้ยร้านพี่ฟ้าเขา น้ำร้านเขาโคตรใสเลยกูไม่เคยเจอร้านไหนใสเท่านี้มาก่อนเลย โอ้เหมือนเดิมไปด้วยน้ำหวานของพ่อค้าจรัญ13กูว่าแม่งหวานดีนะเว้ย
ตามด้วย
หวานดีแล้วแบบพอดีแม่งไม่แสบคอไม่อะไรนะแบบหวานพอดีกลมกล่อมอ่ะกูไม่เคยกินน้ำหวานร้านไหนแล้วแบบทีเด็ดเท่าของพ่อค้าจรัญ13เลย รสชาติไม่เคยเปลี่ยน เฮ้ยแม่งหมดอีกแล้วว่ะเฮ้ยได้เฮ้ยของกูรอบนี้50นะเว้ย โอ้โหเฮียมึงตีป้อมดิตีป้อมดิโหกูเอ้ยมึงไม่ตีป้อมวะเออเดี๋ยวหุ้นกันต่ออ่ะเฮ้ยอู๊ดเอามาดิคนละ50เออมึงก็ออกไปก่อนดิมึงก็รู้กูเล่นเกมอยู่กูไม่มีเงินสดเฮียกูโอนได้ที่ไหนกูเล่นเกมอยู่เนี่ย เออ รอบที่แล้วมึงยังไม่ได้ให้กูนะเว้ย เฮ้ยมาละ เชี่ย น้ำร้านเขานี่แม่งใส่ทุกขวดเลยว่ะ น้ำหวานพ่อค้าจรัญ13ด้วยนะโอ้โหแม่งโคตรลงตัว เฮ้ยน้ำหมดอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยอู๊ดรอบนี้มึงไปซื้อนะเว้ยมึงไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะเฮียไอออสมันก็ไปซื้อน้ำแข็งซื้ออะไรมา รอบนี้มึงไปซื้อนะ อะไรมึงก็ไปซื้อก่อนดิกูเพิ่งเข้าเกมเนี่ยมึงก็ไปซื้อก่อนเออเป็นไรวะแค่นี้เอง เฮ้ยไม่เป็นไร เดี๋ยวกูไปซื้อเอง มาเอามาคนละ50เพื่อน โอเคโอเคเพื่อนฝากหน่อยนะเว้ยเอาไป50เฮ้ยอู๊ดเอามาดิ50โหว่าไงครับเสี่ยอ๋อโอเคโอเคครับเสี่ย ครับครับสะดวกสะดวกคุยเสี่ยไม่มีปัญหา โอ้โอเคโอเคครับเฮ้ยออสกูว่าแม่งไม่ใช่แล้วว่ะไอ้เฮียอู๊ดนี่แม่งไม่เคยได้ยินเลยเวลาเราบอกว่าหุ้นนะทำเป็นไม่ได้ยินทำเป็นคุยโทรศัพท์ทำเป็นเล่นเกมทำเป็นไม่ว่างอ่ะ เออกูว่าไม่ใช่ละ ไม่ได้ละเดี๋ยวกูต้องไปบอกพี่หนุ่มกรรเชียงละไอ้เฮียกูต้องเอาแม่งไปออกรายการโหนกระท่อมสักทีนึงละ กูอยากรู้เหมือนกันทำไมแม่งทำงี้วะ เออแม่งนี่ทุกรอบเลยไอ้เฮียนี่รอบนี้กูลองวัดลองใจดูนะเว้ยแบบ เดี๋ยวกูไปซื้อเองเงี้ยกูจะดูดิแม่งจะฟักไหมนี่ทำเป็นไม่ได้ยินเหมือนเดิมตามนั้นน่ะเพื่อนถ้าเกิดมึงไปออกในรายการอ่ะเดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวกูไปเป็นเพื่อนมึงเลยนี่กูจะไปยืนยันว่าแม่งเป็นอย่างนั้นจริงไอ้อู๊ดเนี่ยไอ้เฮียสร้างภาพเก่งไอ้สัตว์ทำเป็นแบบว่าโพสแบบโอ้โหตัวเองนี่เพื่อนไม่รักมั่งเพื่อนไม่ชวนมั่งไอ้เฮียก็ดูแม่งทำตัวดิใครจะไปชวน <laughs> ไอ้ออสไอ้แอด พรรษาของมึงอ่ะมันยังไม่ถึงของกูเว้ยกระดูกเป็นคนละเบยน้อง